ฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินไหมครับ เพื่อนๆตอบหน่อยครับผม นี่เป็นการ stream แบบ สดครั้งแรกแล้วก็เป็นการ ทดลอง ครั้งแรกเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยน วิธีการ สตรีมมิ่งสด ไม่แน่ใจเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับ ฮัลโหล ใครได้ยินแล้วตอบหน่อยครับผม อันนี้เป็นการทดลองนะครับ ทดลองทั้ง ครูโด่งกี่วันวะเนี่ย ใช้เวลา สามวัน ใช้เวลาสามวันนะครับ กว่าจะหัดระบบ โอ บี เอส ได้ เดี๋ยวนะครับ สักครู่นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาแล้วนะครับ ยังไง รบกวนทีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเนาะบัดดีก่อน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้ง หนึ่งนะห้องครูโด่งCoin ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ต้องยอมรับว่า หัดใหม่ๆเลย ใช้เวลา โอ้เกือบสามวันเต็มๆเลยคืออที่ไม่ได้ตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ คืออ หัด หัดตอนนี้หัดทำโปรแกรม โอ บี เอส เวลาคุยกับเพื่อนๆเมื่อก่อนเวลาจะ stream สดๆนะครับ ก็ตั้ง ตั้งกล้องเนาะตั้งกล้องแล้วเอามาคือบางทีก็เห็นเป็นภาพไอ้นู่นบ้างภาพไอ้นี่บ้าง ก็หัด ใช้เวลาอยู่สามวันเอา สามวันกว่าไม่ได้นอนเลย คือเราเราอยากจะ พยายามพยายามหัดแล้วก็พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นมา ด้านหลัง ไม่แน่ใจนะครับว่าด้านหลังเพื่อนๆมองเห็น เป็นเป็นเป็นเหรียญเพราะว่าอันนี้ลองลองใช้ blue screen อยู่ อุ้ยใช้เวลา ก็ เริ่มแรกเริ่มแรกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยเรื่องอื่นเนาะเดี๋ยวมาคุยก่อน คือไม่ค่อยได้นอน อยากจะตอบแทนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคือ เราก็อยากจะนอกจากเราจะเป็นคนสะสมเหรียญเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองครับตอนนี้ก็หัดใช้โปรแกรม โอ บี เอส แล้วก็ ไลฟ์สดแบบที่เขาทำแบบมืออาชีพกันเนาะก็ทดลองดูถ้าเกิดผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยด้วยนะครับ ชัดทั้งเสียงทั้งหน้าอุ้ยขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันหลักๆอยู่สามเรื่องเนาะ เรื่องแรกคือ มีเพื่อนๆสอบถามมาว่าเก็บเหรียญยังไงได้ราคาเดี๋ยววันนี้มีรายละเอียดมาบอกด้วยนะครับแล้วก็มีของใหม่ที่ออกมาด้วย สาม สอง ทำไมไม่บอกราคาทีเดียวเลยทำไมต้องมีอธิบายเรื่องนู้นอธิบายเรื่องนี้ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องเหรียญ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับแล้วก็ ทำไมตอบช้า นี่แหละครับมาช่วงนี้ทำไมตอบช้าคือหลักๆนี่เลยเดี๋ยวนะครับสวัสดีครับพี่จักรพงศ์นะครับ สวัสดีพี่จักรพงศ์มีสวัสดี พี่จีจีจี้เหรอพี่จีจี้เนาะถ้าออกเสียงยังไงผิดขอประทานโทษด้วยนะครับ ยังตื่นเต้นอยู่กับระบบใหม่เพิ่งหัด คือ ทุกครั้งที่เราไลฟ์สด หรือว่า stream สดพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับครูโด่งก็จะ ใช้กล้องตั้งพูดปุ๊บก็ออกมาด้านหลังเห็นพระบ้างเห็นอะไรบ้างบางทีก็ คือคือก็ก็มองดูแล้วก็โอเคเพื่อนๆพี่ๆน้องก็ให้การตอบรับแล้วก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี แต่ว่าเราก็อยากจะทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเหมือนกับตอบแทนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ ที่ที่ติดตามครูโด่งเข้ามาทักทายครูโด่งนะครับก็เลยพยายามแล้วนี่เป็นครั้งแรก ที่ ที่ทดลองคือ stream โดยผ่านโปรแกรม โอ บี เอส ก็นั่งเปิด โอ บี เอส ได้ป่าวะ โอ บี โอ บี เอส เนาะ ก็ นั่งศึกษาอยู่สองวัน พอมาวันนี้เสร็จปุ๊บตั้งใจเอาวะ วันศุกร์แล้วเนาะวันศุกร์กับวันเสาร์เราก็อยากจะคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะก็เลยเอาวะเป็นไงเป็นกัน ทำพลาด ทำผิดดีกว่าไม่ทำเดี๋ยวสวัสดีครับพี่จักรพงศ์สวัสดีพี่ชัยรัตน์สวัสดีโอ้แหมขึ้นต้นมานี่ถามราคาเท่าไหร่เลยเนาะ ราคาเท่าไหร่หมายถึงอะไรเอ่ยสวัสดีครับพี่ วิรยุทธ์สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเดี๋ยวขออนุญาตทานน้ำก่อนนะ เมื่อกี้พอกด stream เอ่อกด stream สดไปสองครั้งด้วยการที่เราหัดครั้งแรกเนาะพอกดเสร็จปุ๊บเอ๊ะมันบันทึกหรือยังว่าตอนนั้นยังถอดเสื้ออยู่เลยวิ่งไปใส่เสื้อมาเมื่อกี้เนี้ยวิ่งไปใส่เสื้อมาโอ๊ยไม่งั้นเห็นเลยอะ หน้าอกเขาใหญ่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตทานน้ำแบบนี้ทานน้ำนะ เอาแบบสบายๆเนาะคุยกันแบบเพื่อนฝูงนะครับผมมีเหรียญเยอะเลยครับ ดีครับผมดีครับโดยเฉพาะเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้า เอ่อเพราะว่าเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้านี่ก็จะหมดจาก ระบบหมุนเวียนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่แหละโดยเฉพาะเหรียญสิบบาทนี่กลางปีไม่เกินกลางปีนี่หมดแน่นอนสวัสดีครับพี่สมชายสวัสดี ขอไลน์หน่อยครับเดี๋ยวจัดให้ คือ อย่างที่บอกครับครั้งนี้เป็นการ stream สดครั้งแรก ที่ใช้ผ่าน ระบบ โอ บี เอส สังเกตว่าด้านหลังยังมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยเราก็อยากจะทำให้เป็นเป็นมืออาชีพเหมือนเขาเนาะ ก็หลายๆท่านที่เห็นอยู่ก็คือเขาก็ สบายละ มีแรงละ เขายังชั่ว <coughs> พร้อม อืม นี่ก็ครั้งแรก <laughs> เดี๋ยวขอเตรียมปากกาก่อนฉุกละหุก ฉุกละหุก เดี๋ยวขออนุญาตเช็คแป๊บนะครับ อันนี้ครูโด่งทดลองเปลี่ยนภาพดูนะครับเพื่อนๆเห็นเป็นภาพอะไรเอ่ยเป็นเป็นเป็นภาพ เอ่อ เป็นภาพครูโด่งหรือว่าเป็นเอ่อไม่ใช่เป็นภาพครูโด่งเป็นภาพนิ่งหรือว่าเป็นภาพเคลื่อนไหว เอ่อรบรบกวนเพื่อนตอบมานิดนะครับ รบกวนตอบเอ่อตอบมานิดคือหัดอยู่ช่วยครูโด่งช่วยทำมาหากินหน่อยนะขอบคุณครับ สนุกดีเว้ย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ หัด โอ้ขอบคุณมากครับพี่วิรยุทธ์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่หัด stream สดผ่านระบบโปรแกรม ซึ่งซึ่งไม่เคยเลยในชีวิตไม่เคย และเราอยากจะตอบ ตอบแทนตอบบุญคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ เข้ามาทักทายพูดคุยกันเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองเพื่อ เพื่ออย่างน้อยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะไม่ไม่เบื่อ <laughs> ไม่เบื่อเวลาคุยเนาะ เดี๋ยวนะครับขอสักครู่นะครับ เดี๋ยววันหน้าจะทำ อ่าอะไรนะ อ่าแอนิเมชันเดี๋ยวหัดทำแอนิเมชันดีกว่าเนาะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับในชีวิต อ๋อพูดถึงครั้งแรกพอนึกถึงครั้งแรกนะครับที่ครูโด่งเริ่มที่จะหัดทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ วิดีโอตามหลังเหรียญเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ใครที่เคย ติดตามครูโด่งมาครูโด่งเคยบอกว่าครั้งหนึ่งคือครูโด่งไปเที่ยวที่ ตลาดชิเคด้า พอครั้งนั้นไปเที่ยวตลาดชิเคด้า ตัดสินใจ จับกล้องขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายตามหลังเหรียญหรือว่าเวลาที่ท่องเที่ยว ทีนี้ เราเอาชนะใจตัวเองไม่ได้ ครั้งนั้นก็ค่อนข้างที่จะเครียดอยู่เพราะว่าพอกลับมาถึงที่บ้านเรามีความรู้สึกว่าทำไมเราเอาชนะใจตัวเองไม่ได้ ครั้งนี้เหมือนกันครับ ครั้งนี้ตัดสินใจ หัดทำโปรแกรม โอ บี เอส สองวันอะไรก็ไม่รู้ มาหัดทำไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยไม่ได้ตอบเพื่อนๆด้วย ไม่ได้ตอบเพื่อนๆด้วยเพื่อที่จะทำโปรหัดทำโปรแกรมนี้แหละ นี่แหละใครถามก็บอกทำอะไรอยู่ก็เปิดวิดีโอหัดทำอยู่ นี่ครับต้องการที่จะทำให้เพื่อนๆเห็นว่าการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าคนที่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้า จะขายดีหรือขายไม่ดีใครขายกับข้าวใครขายขนมจีนใครขายขนมใครขายกาแฟ ไม่ว่าใครก็ต้องพัฒนาขึ้น ครูโด่งเชื่อว่าการพัฒนา มันจะทำให้เรา ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้น อันนี้นี้โดยส่วนตัวนะครับเป็นการแบ่งปันความรู้เอ้ยไม่ใช่ความรู้สิเป็นการแบ่งปันประสบการณ์กันเนาะนี่เป็นครั้งแรกที่หัดทำ ก็เหมือนกันครับพอหัดทำเอาวะได้ไม่ได้ทดลองดูเลย ได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็พลาดอย่างมากเพื่อนๆก็ ให้กำลังใจนี่ก็เลยเป็นที่มาของการหัดทำโปรแกรมตัวนี้ ใช้ใช้เวลา โอ้ใช้ จะว่าไป วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมง ตั้งแต่หกโมงเช้าอะครับหกโมงเช้านอนเที่ยงคืนบ้าง ลุกลงไปทานข้าวแล้วลุกขึ้นมาใหม่ <laughs> โอ้แต่แต่แต่ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ที่ ใช้คำว่ารักและเอ็นดูคือให้ให้ความอนุเคราะห์กับครูโด่งนะครับเข้ามาพูดมาคุยกันถือว่าเป็นพลังใจแล้วก็กำลังใจอย่างสูงเลย ก็เป็นสิ่งที่ สิ่งที่ครูโด่งจะรับปากว่าจะพยายามพัฒนา ช่องพัฒนาตัวของครูโด่งเองเพื่อให้ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามนะครับเกิดการผิดหวัง ได้แล้วก็เราจะพัฒนาไปพร้อมๆกัน โอเค จบแล้ว ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับพี่วิรยุทธ์พี่อุดม พี่กันนิกาโอ้โห โอ้ภาษาอังกฤษครูโด่งอ่านเก่งซะด้วย <laughs> ใครที่มีชื่อภาษาอังกฤษอะ วงเล็บชื่อเล่นได้มา <laughs> นะครับวันนี้หลักๆก็คงจะมาเรื่องการ แบ่งปัน แบ่งปันความรู้กันครับส่วนเรื่อง ไอ ดี ไลน์ ไม่เกินวันที่ห้า ครูโด่งทำใส่ลงในคลิปแน่นอน เอ่อคือคือเดี๋ยวขออธิบายนิดนึง ไลน์มันจะมีอยู่สองแบบคือ ไลน์ที่จัดเข้ามาอยู่ในกลุ่ม ครูโด่งเคยทำไลน์แบบนี้มาแล้ว เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ชวนคนเข้ามาตอนนั้นเราก็ดีใจเนาะคนเข้ามาอยู่เยอะ ก็ก็มีการพูดคุยกันแล้วก็มีการขาย แล้วก็มีการซื้อ แต่ว่าเราติดปัญหาตรงที่พอเราไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะกรองกรองเพื่อนๆที่ที่ จะบอกว่ายังไงไม่สามารถกรองคนเข้ามาอยู่ในกลุ่มได้งวดนี้ล่ะเกิดการทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างบางทีก็เอาเหรียญที่ชำรุด มามาจำหน่ายกันพออีกคนนึงบอกว่าอ๋อนี่เป็นลักษณะของเหรียญชำรุดก็เฮ้ยไม่ใช่ของผมมันของดี คือมันมีอย่างนี้แหละคือคือมันทำให้ตอนนั้นต้องยอมรับว่า control ไม่ได้ต้องยอมรับเลยครูโด่งเป็นแอดมินแล้วครูโด่ง control ไม่ได้ตัดสินใจ ลบไลน์ออก ตัดสินใจลบไลน์ออกแต่ว่าครูโด่งก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านครับที่ที่เรายังติดต่อกัน ส่วนตัวอยู่โดยเฉพาะทางคุณป้าต้นซึ่งป้าต้นนี่ก็เป็นแฟนคลับตั้งแต่คลิปแรกแล้วก็ให้กำลังใจโดยมาตลอดแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามมาครูโด่งรับปากว่ายังไงก็ต้องทำยังไงก็ต้องทำเพราะครูโด่งมองว่าครูเอ่อ พอครูโด่งตั้งกลุ่มไลน์มาเสร็จปุ๊บสามารถซื้อขายกันในกลุ่มอย่างนั้นได้ อ่าอย่างน้อยก็เป็นการ เหมือนกับเขาเรียกอะไรเนาะ บางคนอยากได้บางคนอยากขายอย่างน้อยก็เป็นสื่อกลางรับปากแน่นอนครับว่าต้องทำแต่ว่าขอการ เขาเรียกว่ากรองเราจะกรองคนยังไงเพื่อเอาเข้ามาอยู่เพื่อให้ได้มีคุณภาพขออีกนิดนึงนะครับขออีกนิดนึงรับปากยังไงก็รับปากยังไงก็ต้องพัฒนาขึ้นขนาดโปรแกรม โอ บี เอส